สวัสดีครับ พบกันแล้วนะครับผมกับวัยรุ่นเมกาโนเนียโรดนะครับผมทริปนี้เราจะไปขึ้นเนินนกแก้วกันนะครับผมที่นางหยองนะครับผม ก็หลังจากที่ฝนตกหนัก มาหลายวันก็ลองติดตามชมกันดูนะครับผมว่าเส้นทาง มันจะเป็นอย่างไรครับผมแล้วก็จะขึ้นได้หรือเปล่าได้ข่าวว่าล่องค่อนข้างลึกนะครับผมก็ลองติดตามชมกันดูนะครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์นะครับผมไม่อยากพลาดคลิปต่อไปก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
นี่มาเนินนกแก้วครับ ขึ้นมาด้วยอีซู พานุภาพพิกโลนะครับ แล้วก็ ข้างหลัง sport rider ก็จอด มาแล้วครับผม เบิร์ดเองครับผม พานุภาพพิกโลครับ อย่าไปหยองครับผม ดันเข้าไปครับ โอ้ ยโหดจริง โหดจริงครับคนนี้ ดันเข้าไป โหดจริงครับ เอาแล้ว เอา ไหวหรือเปล่า ไหวหรือเปล่า โอ้ โอเคครับสปอร์ตเดอร์มาแล้ว เบิร์ดเดี๋ยวดึงวินให้ โอเค นิ่มๆครับดิบหน้าดิบหลัง เอาแล้วครับ จัดไป โอ้โหโอ้โห เอาละครับเบิร์ด take 3ครับ เอาเรื่องอยู่ครับวันนี้ติดใต้ท้องครับเค เฮ้ โอ้สวย โอ้ยโอ้ยทำไงเลยมาเลยมาเลย ดันไปดันไปเลย จ้าดันไปไปง่ายครับไม่มีหยองอยู่แล้วคันนี้ครับไปแล้วครับผม sport rider ดิบหน้าดิบหลังครับผม เบิร์ดรอก่อน เอาละครับผม sport rider ครับ sport rider สปอร์ตไรเดอร์ เนี่ย
มาตกตรงเนี้ยวะ
เฮ้ยวิดโบคอยโบ เดี๋ยวมันจะตก บรรลัยยนต์ service มาแล้วครับผม บรรลัยยนต์ PTT
ตก ไม่น่ารอด
ไม่น่ารอด ให้มันต้องเบี่ยงฟ้าอย่างนี้นึงนะ
ลงมานี่น้อย แต่เนี่ยพอมานี่ปุ๊บ
ค่อยๆไต่มานะ
ล้อซ้ายมันเกาะปุ๊บล้อขวามันจะตกหลุมอีก
เฮ้ยเบิร์ดแต่มันจะตกนะ
เดี๋ยวให้มันเกาะไม่ได้ก่อน ขวาอีกขวาอีก
เฮ้ยตกตก โอ้ ตกตก
ไม่น่ารอด
มาแล้วข้าง
แขน
แขน ข้าง
ลองเลย
คิดหลายต้องถอยทรงไม้ว่ะวิทย์ ต้องถอยทรงไม้ ขึ้นไม่รอดครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเหยียบเชือกเพิ่ม
ต้องถอยลงมาเทคใหม่หรือเปล่า
เอามา
นี่ใช้เบิร์ดวินนะครับผม เบิร์ดลองแล้วแต่ติดหน้าอกก็เป็นปีกครับ งามไส้ครับ งามไส้ครับวันนี้ครับ งามไส้ครับผม
แล้วเรา
พอเบิร์ด
ลายซ้ายอ่ะได้
ดิโบให้เขาไปซ้ายอีก
นั่นแหละนั่นแหละ
มาซ้ายดิ
ขวาหน่อยขึ้น ขวา มานั่นแหละนั่นแหละ ลงดีกว่า
ไม่ไหวก็ยอม ไม่ไหวก็ยอมก็ต้องเปิดให้นักกว่านี้แล้วก็ต้องเปิดให้มันมาทางซ้ายเลย
แต่พอเปิดทางซ้ายปุ๊บเดี๋ยวมันก็ slope
ใช่
มันก็ตำเรา
ตำแล้ว
ตัดไหม
ต้องซัด
เอาตรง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 เลยตรงเลย
กันเงี้ยกับแต่
ตรงตรง
เย้ ทำเลย ถอนไหม โอ้ พอ ครับ คลิปนี้ก็ต้องลากันไปแต่เพียงเท่านี้ครับเนื่องจากขึ้นเนินนกแก้วไม่รอด ก็เลยหันไปขึ้นเนินจุดชมวิวของเขาหนังยองแทนนะครับผมครับสวัสดีครับ